เบลส อาควา วิน ชายนี่
ร็อกกี้
ผู้พิทักษ์รักโลก
ณกรีนแลนด์ ดินแดนเร้นลับที่อยู่อีกมิติหนึ่งของโลก เยี่ยมเลย ที่สวนสาธารณะ ดอกไม้บานแล้ว ว้าว มีผีเสื้อแสนสวยบินมาเต็มเลย
ว้าว ผีเสื้อสวยจังเลย
ดูสิ ผีเสื้อสีฟ้าตัวนั้นลายไม่เหมือนตัวอื่นเลย อยากเห็นใกล้ๆจัง
อะมันบินไปทางนู้นแล้ว ตามไปกันเถอะ
แย่แล้วไม่ทันแล้ว มันบินขึ้นไปไกลแล้วอ่ะ
ได้มาแล้ว ผีเสื้อบลูเบลแสนสวย พวกเธออยากดูใช่ไหมล่ะเด็กๆ รีบมาดูใกล้ๆสิ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ว้าว สวยจังสุดยอดไปเลย
ใช่แล้ว ผีเสื้อน่ะ สวยงามมากเลย นักจับผีเสื้อมือหนึ่งอย่างฉัน ที่จับผีเสื้อมาแล้วทั่วกรีนแลนด์ จนตอนนี้สะสมได้เกือบครบทุกแบบแล้ว เหลือแค่จับผีเสื้อที่นี่ได้ ก็จะครบคอลเลกชันผีเสื้อแล้วละ ถ้าพวกเธอช่วยฉันจับผีเสื้อแล้วก็ ฉันจะให้เล่นกับผีเสื้อทั้งหมดที่ฉันมีเลย หรือถ้าพวกเธออยากแบ่งกลับไปเล่นที่บ้าน ก็เอาไปได้เลย
ว้าว เยี่ยมไปเลย
พวกเราจะช่วยจับผีเสื้อมาให้หมดเลยครับ
เยี่ยมมาก รับอุปกรณ์นี่ไปเลย
เจ้าเด็กพวกนี้หลอกง่ายมาก ไม่ต้องสะกดจิตเลย
เฮ้ยทำไมผึ้งเต็มเลย
ไม่ อย่าทำฉันนะ
อย่าต่อยฉันนะช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
โอ้โหอะไรกันเนี่ยกำลังหลับสบายเลยเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกละคราวนี้ โอ้อะไรกันนะฝูงผึ้งพวกนี้ดูน่ากลัวจริงๆมาอาละวาดป่วนทั่วสวนสาธารณะเลย แบบนี้ต้องรีบติดต่อพวก Guardian 5 ให้ไปช่วยด่วนๆเลย
ฮะ
นี่มันพวกผึ้งนี่นะทำไมถึงอาละวาดหนักแบบนี้นะ
ทุกคนรีบมาหลบในนี้กันเร็ว
อาควาร็อกกี้ ฝากพวกนายทั้งสองคนหาทางหยุดพวกผึ้งทีนะ เดี๋ยวฉันกับวินจะไปสืบหาสาเหตุของเรื่องนี้เอง
โอเค
หนูว่าพวกเราจับผีเสื้อมาได้ครบหมดแล้วนะคะ พักกันดีกว่า
ช้าก่อนช้าก่อน ยังมีผีเสื้ออยู่ในสวนอื่นอีกนะ ต้องจับมาให้หมดเลย ผีเสื้อแสนสวย จับให้หมดทุกตัวเลย จับให้หมดทุกตัวเลย
ผีเสื้อแสนสวย จับให้หมดทุกตัวเลย จับให้หมดทุกตัวเลย
หยุดก่อน Freeze Time ฝากผู้พิทักษ์จิ๋วช่วยบอกทุกคนถึงความสำคัญของผีเสื้อด้วยนะ
รับทราบครับ
ผีเสื้อเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีความสวยงาม และมีสีสันที่หลากหลาย ความสวยงามของผีเสื้อทำให้มันเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากมาย
โถสารพัด ใครผีเสื้อ
ผีเสื้อเกิดมาจากไข่ฟักออกมาเป็นตัวหนอน เมื่อหนอนโตเต็มที่แล้ว จะสร้างใยพันรอบตัว กลายเป็นดักแด้เพื่อเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และลอกคราบออกมา กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยที่โตเต็มวัย ที่เรามักเห็นผีเสื้อ บินวนเวียนอยู่ตามดอกไม้ ก็เพราะว่าพวกมันดูดน้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหาร ผีเสื้อจะใช้ปากยาวๆ ที่คล้ายหลอดดูดในการดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ เวลาที่ดูดน้ำหวาน เกสรดอกไม้ก็จะติดตามขาและลำตัวของผีเสื้อ เมื่อผีเสื้อบินไปเกาะที่ดอกไม้ดอกอื่น ก็จะช่วยทำให้เกิดการผสมเกสรดอกไม้ขึ้น
ดอกไม้ก็จะสามารถขยายพันธุ์และเพิ่มจำนวนมากขึ้น แต่ถ้าเราทำร้ายผีเสื้อ โดยการจับมาเล่นหรือจับมาขังไว้ โดยไม่รู้วิธีการดูแลผีเสื้อ ผีเสื้อก็อาจจะบาดเจ็บและตายได้
ไปเลยไหม
ไป
เบอร์
ถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องผีเสื้อ ไม่ต้องจับมันมาก็ได้ มาดูที่อุทยานหรือศูนย์การเรียนรู้ดีกว่า ปล่อยให้ผีเสื้อใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติ ผีเสื้อจะได้มีชีวิตอยู่นานๆ และช่วยผสมเกสรดอกไม้ ให้พวกเราต่อไป อาหารของผีเสื้อ
พวกเราไม่น่าจับผีเสื้อมาขังไว้เลยนะ ฉันกลัวมันบาดเจ็บจัง
ฉันว่าเราปล่อยผีเสื้อกันดีกว่า
ไม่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  พวกเราอุตส่าห์เหนื่อยกันมาตั้งนาน กว่าจะจับผีเสื้อได้เยอะขนาดนี้ เกือบจะจับได้หมดอยู่แล้ว พวกเธอไม่อยากได้ผีเสื้อสวยๆเอาไปเล่นที่บ้านแล้วเหรอ คิดดูสิ ระหว่างผีเสื้อสวยๆ เอาไว้เล่นสนุก แล้วก็อวดเพื่อนได้ กับนั่งจ้องมองดูโหลเปล่าๆที่ไม่มีอะไร ไม่มีใครมาสนใจ มันชัดอยู่แล้วว่าควรเลือกแบบไหน
ฉันมาคิดดูแล้ว ผีเสื้อมันตัวเล็ก และเบาบางมากเลยนะ เราเล่นอะไรกับมันไม่ได้หรอก
ถ้าเราจะจับมันก็อาจบาดเจ็บและตายได้เลย ปล่อยพวกมันบินอย่างอิสระเถอะ ฉันชอบตอนผีเสื้อบินมากเลย สวยงาม
โอ้ยเหลวไหลที่สุด จะปล่อยผีเสื้อของฉันเหรอ ไม่ยอมหรอกนะแบบนี้ต้องจับขังให้อยู่กับผีเสื้อ ไม่ให้ออกมาเลย
ว้ายช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Flaming Blast
ว้ายพวกแกอีกแล้วเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คุณเองก็ทำเรื่องชั่วร้ายอีกแล้วนะครับ Mr.Bad มาจับผีเสื้อขังไว้แบบนี้เนี่ย ใจร้ายมากๆเลยนะครับ
จ้า ฉันจะจับใครจะทำไม ถ้าไม่มีรีโมทอันนี้พวกนายช่วยผีเสื้อออกมาไม่ได้หรอกนะถ้าอยากให้ฉันปล่อยผีเสื้อล่ะก็ พวกแกทั้งหมดต้องถูกจับขังแทนนะ <laughs> กล้าไหมล่ะ
นายอยากเจอพวกฉันทั้งหมดสินะ ได้เลย ฉันเรียกให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่แล้ว
พวกเรารู้สาเหตุของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วล่ะ
เพราะนายจับพวกคุณผีเสื้อไปขังหมด พวกคุณผึ้งที่เป็นเพื่อนของคุณผีเสื้อเลยโกรธและเสียใจมากๆที่เพื่อนหายไป เลยออกอาละวาดกัน
แต่ตอนนี้พวกเราคุยกับพวกผึ้งรู้เรื่องแล้ว แล้วพวกผึ้งก็รู้แล้วว่า ใครคือคนร้ายตัวจริงที่มาจับพวกผีเสื้อไป เพราะฉะนั้น
จัดการเลยคุณผึ้ง
โอ้ยโอ้ย หยุดนะไม่นะ
ได้แล้ว ขอบคุณมากครับคุณผึ้ง
โอ้ยหยุดนะไม่นะ
ส่วนกรงนี้ที่นายชอบมากๆ ฉันให้นายอยู่ในนี้เลยแล้วกันนะ Mr. Bat
ไม่นะ
ถึงผีเสื้อจะเป็นแมลงตัวเล็กๆ แต่ทุกชีวิตเนี่ยก็มีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญกันทั้งนั้นนะครับ เราไม่ควรจะจับหรือว่ากักขังหรือทำร้ายพวกมันด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ถ้าไม่มีพวกผีเสื้อ ธรรมชาติก็จะขาดสมดุล เพราะมีแมลงมาช่วยในการผสมเกสรดอกไม้น้อยลง ดอกไม้ก็จะน้อยลงตามไปด้วย
ขอโทษนะคะ พวกเราผิดไปแล้ว
ต่อไปพวกเราจะไม่จับผีเสื้อมาเล่นแล้วค่ะ พวกเราอยากให้มีผีเสื้อเยอะๆ พวกเราจะไม่ทำร้ายพวกมันแน่นอน
ทางนี้ทุกคน นี่คือผู้พิทักษ์จิ๋วขนุนและตินติน ที่มาช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับผีเสื้อ และความสำคัญของผีเสื้อให้กับเรา ขอบคุณมากเลยนะ ผู้พิทักษ์จิ๋ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ชื่นชมความสวยงามของผีเสื้อในธรรมชาติก็พอ
อย่าจับมาเล่นและอย่าทำร้ายผีเสื้อกันนะ